สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพุธที่ 27 กรกฎาคม 2565 ราคาทองคำสปอตเมื่อวานเคลื่อนไหวในกรอบ 1,713 ถึง 1,728 ดอลลาร์ ปิดตลาดปรับตัวลงเล็กน้อยก็เป็นผลจากเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้น นักลงทุนรอดูผลการประชุมธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดที่จะทราบผลในคืนนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่เฟดหลายท่านก็ออกมาแสดงความเห็นสนับสนุนว่าเฟดควรปรับดอกเบี้ยเพียง 0.75% อย่าปรับขึ้นดอกเบี้ยรุนแรงถึง 1% เพราะว่าประเมินว่าราคาน้ำมัน ในตลาดโลกเริ่มปรับตัวลงแล้วนะคะจากที่ เดือนก่อนหน้านี้เคยเห็น120ดอลลาร์นะคะตอนนี้ก็เห็นต่ำกว่า100ดอลลาร์แล้ว ดังนั้น แรงกดดันในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อน่าจะเริ่มลดลงค่ะ ส่วนกองทุน SPDR Gold Trust เมื่อวานนิ่งๆถือครองทองเท่าเดิม ราคาทองคำสปอตปิดตลาดเมื่อคืน 1,716 ดอลลาร์ลดลงไป 2.3 ดอลลาร์ ส่วนราคาทองแท่งขายออกของสมาคมช่วงเย็น 29,950 บาท ลดลง 100 บาทค่ะ คืนนี้ตีหนึ่งติดตามการประชุมธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะคะซึ่งตลาดประเมินว่า เฟดก็คงตัดสินใจปรับขึ้นดอกเบี้ย อีก 0.75% สู่ระดับ 2.25 ถึง 2.5% นะคะซึ่งก็จะ เห็นว่าก็คือเท่ากับตอนเดือนมิถุนายนที่ปรับขึ้นดอกเบี้ย 0.75% ซึ่งที่น่าสนใจน่าจะเป็นการแถลงของประธานเฟดเป็นหลักมากกว่าถึงแนวโน้มนโยบายการเงินของเฟดในอนาคตนะคะซึ่งถ้าเกิดเริ่มไม่ได้เร่งปรับดอกเบี้ยนะคะคิดว่านักลงทุนอาจจะเริ่มสบายใจแล้วก็ราคาทองคำก็มีโอกาสที่จะฟื้นตัวขึ้นได้ เพราะว่าในช่วง ครึ่งปีแรกต้องเรียนว่าเฟดเร่งปรับขึ้นดอกเบี้ยจริงๆนะคะการประชุมเดือนมีนาคมเนี่ยเฟดขึ้นดอกเบี้ย 0.25% พฤษภาคม เพิ่มอีก 0.5% นะคะแล้วก็มิถุนายนที่ผ่านมาเพิ่มขึ้น 0.75% นะคะก็คิดว่าน่าจะเริ่มผ่อนคลายแล้วนะคะประเมินว่าการประชุมในเดือนกันยายนพฤศจิกายนเนี่ยน่าจะปรับขึ้นดอกเบี้ยครั้งละ 0.5% แล้วก็เดือนธันวาคมอาจจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่เดิม นอกจากนี้เองนะคะสหรัฐอเมริกาก็จะเปิดเผยยอดสั่งซื้อสินค้าคงทน เดือนมิถุนายนตลาดประเมินว่าจะลดลง 0.5% หลังจากที่เดือนพฤษภาคมเนี่ยเพิ่มขึ้น 0.8% นะคะซึ่ง ต้องเรียนว่าข้อมูลเศรษฐกิจอเมริกาในช่วงหลังเนี่ยออกมาค่อนข้างจะอ่อนแอนะคะอย่างเมื่อคืนก็ออกมาค่อนข้างจะอ่อนแอแต่ว่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นมาจากการที่ เฟดปรับดอกเบี้ยต้องบอกว่ามากกว่าแต่ก็เร็วกว่า ประเทศที่พัฒนาแล้วด้วย ทำให้เงินก็ไหลเข้าเงินดอลลาร์เป็นหลักค่ะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำนะคะเรียนว่าคืนนี้อาจจะผันผวนนะคะแต่ว่าก็ยังมองว่ามีโอกาสที่จะฟื้นตัวได้นะคะถ้าเกิดปรับตัวลงยังน่าสนใจในการเข้าซื้ออยู่ ซึ่งจะให้แนวรับ 1,700 ดอลลาร์แล้วก็แนวรับสำคัญ 1,680 ดอลลาร์ ขณะที่แนวต้าน 1,740 ดอลลาร์แล้วก็ 1,750 ดอลลาร์ค่ะ ทองแท่งให้แนวรับนะคะ 29,700 บาท 29,500 บาท แนวต้าน 30,100 บาท 30,200 บาทค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะคะถ้าเริ่มจาก ลงทุนในฟิวเจอร์นะคะเรียนว่าเดี๋ยว ตลาด TFEX จะปิดทำการตั้งแต่วันพฤหัสต่อเนื่องถึงวันศุกร์นะคะก็ปิดทำการยาวไปเลย งั้นถ้าเกิดลงทุนในฟิวเจอร์คงต้องปรับ position ถ้าเกิดเล่นสั้นจริงๆนะคะแนะนำว่าเปิดฝั่งขายได้ถ้าเกิดราคาปรับตัวขึ้นมาที่ 1,740 ดอลลาร์ให้จุดขายตัดขาดทุนที่ 1,750 ดอลลาร์ เช่นเดียวกันนะคะถ้าเกิดราคาทองคำมีการปรับตัวร่วงลงหลุด 1,680 ดอลลาร์เปิดฝั่งขายได้เช่นเดียวกันค่ะ เปิดฝั่งซื้อได้เช่นเดียวกันนะคะถ้าเกิดตรงมาใกล้ๆ 1,700 ดอลลาร์ ส่วนนักลงทุนลงทุนทองแท่งนะคะก็แนะนำว่าถ้าเกิดมีการย่อตัวลงในคืนนี้นะคะแนะนำว่าให้เข้าซื้อได้นะคะมีโอกาสฟื้นตัวขึ้น แล้วก็มีลุ้นนะคะมีลุ้นว่าการประชุมรอบเนี้ยอาจจะไม่ได้แบบปรับตัวลงเหมือน รอบๆที่ผ่านมา ส่วนเงินบาทเมื่อวานอ่อนค่าลง3สตางค์แล้วก็ปิดที่ 36.72 บาทเมื่อเทียบกับดอลลาร์นะคะ หลังจากที่เงินบาทก็ต้องเรียนว่าก็ค่อนข้างจะทรงตัวในช่วงที่ผ่านมาในสัปดาห์นี้ หลักๆนักลงทุนจับตาผลการประชุมเฟดในคืนนี้นะคะซึ่งจะมีผลกับเงินดอลลาร์และส่งผ่านถึงเงินบาท นะคะในส่วนของเม็ดเงิน fund flow จากต่างประเทศเริ่มไหลเข้าในตลาดหุ้นไทยนะคะเลยทำให้ค่าเงินบาท อ่อนค่าลงเริ่มมีกรอบที่จำกัด เงินบาทให้แนวรับ 36.50 นะคะในส่วนของแนวต้าน 36.80 ถึง 36.90 บาทเมื่อเทียบกับดอลลาร์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ